วันนี้มาร่วมงานโออิชิประทับใจอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ประทับใจดูทุกอย่างเลยครับผมทั้งพี่ๆแฟนคลับทั้งบรรยากาศงานครับผมวันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่างานของโออิชิในวันนี้ก็จะเป็นธีมเหมือนเอองานวัดญี่ปุ่นแล้วผมก็จะมีของกินให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกมากมายเลยนะครับผมและนอกจากนั้นก็จะมีพี่ๆศิลปินอีกสี่ท่านด้วยก็คือพี่ออฟพี่กันพี่คริสแล้วก็พี่สิงห์มาร่วมงานนี้ด้วยก็ทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆ happy มากๆเลยครับ
เล่าถึงบรรยากาศที่ขึ้นไปทำอาหารหน่อยเป็นไงบ้างเมนูอะไรยังไงยากไหมอะไรเงี้ย
โอ้ อ่าครับแอบตื่นเต้นครับผมเพราะว่าจริงๆ skill การทำอาหารของเราก็ค่อนข้างค่อนข้างน้อยแล้วกันครับผมก็ได้มายืนข้างเชฟพี่ออฟด้วย ก็เป็นเชฟที่แบบอันดับต้นๆของประเทศด้วยผมก็เลยตื่นเต้นมากๆครับผมสำหรับเมนูที่ผมทำนะครับก็คือมิโซะ spicy นะครับผมเอ่อคาโบนาร่าวากิวนั่นเองครับผมก็เป็นสปาเกตตี้นะครับคลุกกับซอสแล้วก็จะมีเนื้อวากิว เอ เอ โฟร์ วางโปะอยู่ข้างบนแล้วก็ราดซอสด้วยครับ อร่อยอร่อย
แล้วอยากอยากจะเอากลับไปทำที่บ้านบ้างไหม
เอาจริงๆผมว่ามันสามารถทำได้นะเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ดูวิธีการทำของพี่เชฟแล้วเนี่ยมันมันค่อนข้างไม่ยาก ก็ก็คิดว่าน่าจะทำได้ แต่ว่ารสชาติจะออกมาอร่อยเหมือนที่พี่เชฟทำหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากัน ครับ
ครับงั้นก็ฝากอวยพรหน่อยโออิชิยี่ห้า
โอเคได้ครับผมก็ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับผมก็ขอให้โออิชินะครับอยู่คู่คนไทยอย่างนี้เป็นนานๆนะครับผมเป็นปีที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ต่อๆไปเลยนะครับผมแล้วก็เป็นชาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนานๆนะครับ
แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ละกันโออิชิให้ให้กับแฟนๆ
โอเคได้ครับผมก็ทุกคนนะครับสามารถไปหาดื่มกันได้นะครับผมโออิชินะครับผมมีขายที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นทุกสาขาเลยด้วยนะครับผมก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับมีหลายรสชาติให้เลือกทานกันด้วยนะครับผมหวังว่าจะชอบกันครับ
นิดนึงส่วนตัวเราชอบรสชาติอะไร
honey lemon แล้วกันครับผมเป็นรสชาติที่แบบเอ่อ original ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับผมแล้วก็ทานง่ายด้วยครับผมแล้วเวลาแบบเราเหนื่อยๆง่วงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าพอเรากินโออิชิมันก็จะแบบทำให้เรามี energy มากยิ่งขึ้นด้วยในการทำงานครับ
ครับ
อ่าตัดผมใหม่นะคะ
ครับตัดผมใหม่ครับ
ตอนนั้น จำได้ไหมว่าตอนนั้นพี่กลัฟบอกว่าจะตัดผมก็คือต้องกี่แปดหลักเออแล้วนี่คือต้องกี่หลักคะเนี่ยเออ
ไม่กี่หลักครับผมไม่มีด้วยไม่มีเอาจริงๆเราเราแค่อาจจะด้วยอากาศสภาพอากาศตอนนี้ด้วยครับผมมันค่อนข้างร้อนนิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าเราไว้ผมยาวมาในระยะหนึ่งแล้วก็เลยเออไหนๆก็ตัดไปไปเล็มตอนแรกเป็นเล็มตั้งใจเป็นเล็มแต่พอเล็มไปแล้วเอ๊ะมันก็เกือบจะสั้นแล้วงั้นก็ตัดให้สั้นไปเลยแล้วกัน
เออเอย บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยต้องได้อะไรหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วบอกว่าเออซุ่มทำอะไรหรือเปล่า
เอาไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีครับผมไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้นครับ
แต่ไม่ได้ซุ่มทำอะไรกับผมทรงใหม่
ไม่มีไม่มีครับผมไม่มี
พอพอได้เห็นตัวเองผม
ไม่ชินเลยครับผมก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันสักเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้ผมยังแบบมีแบบเผลอๆแบบเป็นรูปรูปผมข้างหลังอยู่บ้างนะเพราะตอนแรกมันจะมีแบบ
จริงเหรอ
ผมข้างหลังออกมาให้ให้รูปเล่นครับแต่นี้ไม่มีก็แบบ
แต่คนชอบพี่กับผมสั้นน่ะเออ
อ่า
อะไรนะ
คนชอบ
โอ้ขอบคุณมากครับ
คนชอบแต่ผมสั้น
ก็ก็เห็นในในทวิตอยู่มันจะมีทีมทีมผมยาวกับทีมผมสั้นแหละ
เออ
อ่า
อ่ะ
ใช่เขาก็เขาก็ตีไม่ไม่เชิงตีหรอก
ตีกัน
ตีกันอยู่
คือเขาก็บอกว่าแบบฝั่งไหนดีกว่า
เถียงกันไปเถียงกันมา
มา
อ่านั่นแหละครับผมก็น่ารักดี
พี่กลับไว้ผมยาวมานานแค่ไหน
ประมาณ เอ่อเพิ่งครบปีมั้งครับคิดว่าเพราะว่าผมจำได้ว่า อีเวนต์แรกที่ผมไปออกแล้วผมยาวอ่ะคือ M Choice เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อที่โดนแซวเรื่องเป็น
ใช่ครับผมจนมาเมื่อวานเออเมื่อวานก็
โอเค
M Choice สิ่งนี้หว่าอะไรก็อ๋อเพิ่งครบปีไปอะไรประมาณนี้ครับผม
เอ อก็เลย
แต่แต่แต่
ซึ่งเป็นการไว้ผมยาวนานที่สุดหรือเปล่าคะ
ก็นาน
ก่อนที่จะ
นานที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดด้วยครับผมเพราะว่า
แต่ ระยะทางตอนนั้นคือไม่ได้เล็มไม่ได้อะไรเลยปล่อย
เออไม่ได้เล็มเลยครับผมตอนนั้นก็คือปล่อยยาวเลยครับผมก็ถือว่ายาวที่สุดแล้วก็ไว้นานที่สุดด้วยว่ามัธยมเราโซนนักเรียน
เออปล่อยยาวไปอย่างนั้นเลย เออ
ก็อาจจะมีแวะๆไปบ้างครับผม
อ่าแค่แหวะใช่ครับว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับตามตามตามความสบายใจของเราแล้วกันครับ
พอเขาแบ่งทีมกันอย่างนี้เป็นยังไงครับพี่ครับทีมหนึ่งชอบผมยาวทีมหนึ่งชอบผมสั้น
แม่แอบไปส่งไหมเออแอบไปส่งไหม
สองสองสองก็น่ารักดีแต่สุดท้ายก็ก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย
gulfkanawut อยู่ดี
อ่า อ่ะแล้วส่วนตัวเราชอบอะไรเราชอบยาวผมยาว
เจ้าผมยาวครับ เจ้าผมยาวมากเพราะว่า
ที่ผมสั้นเขาน้อยใจแล้วนะ
อ่าก็
เออ
ก็สั้นก็ได้ก็ไม่ติดครับผมแต่ว่าด้วยความที่
เอ อ
look character เราคนภายนอกมองแล้วอาจจะเหมือนเด็กเหมือน
เออเขาเลยอยากไว้ผมยาว
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็เลยไว้ผมยาวเพื่อเพิ่มความเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยพอตัดผมสั้นกลับมาเป็นเด็กอีกแล้วโดนแซวอีกแล้ว
รู้สึกว่ามัน fresh ขึ้นด้วยไหมคะกับตัวเราเองเวลาแบบ
ชอบเวลาสระผมมากครับผมเวลาสระผมก็คือเป่าแป๊บเดียวแห้ง
อ่า
แต่ถ้าตอนผมยาวก็คือเป่าไปเลยครับเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะแห้งสนิทอะไรเงี้ย
เอา feeling แต่คือยาวเท่านั้นโอเคไหมคะหรือว่าอยากยาวอีกเพราะพี่กัฟชอบผมยาวไหม่
เอ อก็จริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไว้ยาวแบบยาวไปเลยเหมือนกันครับผม
ฮะ
ฮะยาวขนาดไหนครับคิดว่าจะไป
ยาวแบบยาวถึงกลางหลังเลย
อ๋อ
จริงเหรอ
อ่าใช่ feel แบบพี่โป่งหินเหล็กไฟอะไร
เอาเราลอง hairpiece ติดก่อนไหมลูกจะได้รู้ว่าเราเอา
อะไรนะ
hairpiece เช็คก่อนว่า
แค่แค่แค่อยากลองแค่อยากเห็นแค่อยากเห็นตัวเองในใน mood นั้นเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวนะ เธออยากเป็นตัวการ์ตูนในมังงะ ไม่แต่ว่าเหมือนเคยเคยมีแฟนคลับที่
<laughs>
เอาทำให้ใช่ไหม
ทำพี่กัฟผมยาว
อ่าใช่
เออ
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันก็นั่นแหละแต่เขาไปแต่งให้หน้าเราหวานเนี่ย
ต่อให้อ่ะ
อ๋อ
ครับ ให้ไปออกทางผู้หญิงแต่เราอยากได้แบบพี่โป่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ feel นั้นแบบ
reference คือพี่โป่งเลยเหรอ
ใช่พี่โป่งหินเหล็กไฟ
ไม่ได้นะ
เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่พร้อมบอก
อะไรนะครับ
เอาแบบพี่โป่งไงเอาแค่แค่แบบพี่โป่งผมยาวแค่แค่แบบพี่โป่งไง
ให้เป็นพี่โป่ง ให้เขาตัด ต่อให้ใหม่
เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวว่ากันแล้วกันถ้าถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เห็นแต่คิดว่าคิดว่ายาก
ฮะ
แต่คิดว่ายากครับ
พูดแต่บอกว่ามีจะมีโอกาส แม่น่าจะไม่อนุมัติไหม
ใช่ครับผมทำงานยากเลยครับ
ที่ที่ ที่แต่ที่ผมสั้นนี่ไม่ได้ลิงก์กับงานเพลงนะ
อ่าไม่มี
อ่าเอางานเพลงงานเพลงเป็นไงหรือว่างานเพลงมันจะต้องเออลุกผมสั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี เอ่อก็ไม่เกี่ยวครับผมก็นั่นแหละอย่างที่เราบอกคืออยากตัดแค่
อ่
เออ
นั้นเลยครับผม
า อ่ะงานเพลงเป็นไงบ้าง
เพลงใหม่เออ
เพลงใช่ไหมครับก็ WITH YOU นะครับผมครับ gulfkanawut กับเลซี่ล็อกซี่
อ่า
ก็ตอนนี้ ก็ก็แสนแสนกว่าแล้ว ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่ให้การตอบรับเพลงของผมนะครับ
อ่า
ทั้งแฟนคลับผมและหรือว่าคนที่อาจจะเพิ่งเคยมาเจอผมจากเพลงนี้นะครับงั้นก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
คือดูเหมือนมีความตั้งใจเยอะมากกับเพลง
ใช่ใช่เพลงนี้ก็ค่อนข้างจริงจังมาก ๆ ในระดับหนึ่งครับผม เพราะว่าเรามีพี่ท็อป Lazy Roxy ด้วยนะแล้วพี่เขามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วส่วนโปรดิวเซอร์
อ่า
Executive Producer แล้วก็เป็นพี่ก๊อฟทุกคนก็คือแบบจริงจังในการทำงาน แล้วเราก็เลยต้องเต็มที่แล้วก็จริงจังกับมันด้วย
กระบวนการในการทำมันมีความยากง่ายขนาดไหน
โอ้ยากครับผมเอาจริงๆมันเพลงนี้มันเว้นไปเป็นปีเลยนะครับ หลังจากที่เราไปอัดท่อนฮุกใช่ครับผมจนมาถึงอัดตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วครับผมจนมาถึงประมาณเมื่อต้นปีเราถึงเพิ่งจะได้แบบกลับมาอัดทำท่อนแรปเพิ่มอะไรครับ
ใช้เวลาในห้องอัดกี่เดือนถ้าอย่างถ้า
อ่ะจริงๆนะถ้าใช้เวลาในห้องอัดอะก็ประมาณสองสามวันประมาณนั้นแต่ว่าระยะเวลาที่มันทิ้งเอาไว้อะมันค่อนข้างนานครับผม
เออแต่ว่าแต่ว่ามันทิ้งระยะไว้ อ่า
ไม่แต่คือพอพอตอนนั้นที่ทำช่วงเมื่อปีที่แล้วอะ
ครับ
คิดไหมว่าเราจะทำต่อหรือแบบหยุดอะไรเงี้ยเพราะมันหายไปนานมากอะ
เออใช่ตอนแรกก็เอาจริงๆนะพูดตรงๆก็แอบแอบลืมๆไปแล้วด้วย <laughs> ว่าตัวเองเคยอัดเพลงนี้เอาไว้ด้วยครับผมแต่ว่าพอแบบกลับไปดูปุ๊บเอ้ยเรามีเพลงนี้อยู่นี่หว่าแล้วแบบมันก็เป็นแนวที่แบบเออค่อนข้างจะใหม่สำหรับเราเราก็เลยอยากลองทำดูเพราะว่าก่อนหน้านี้เราปล่อยเป็นเพลงอกหักนะครับ
เออ
อ่า
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเอาเพลงรักมาทำต่อก็น่าจะโอเคน่ารัก
อ่า
มีการปรับเปลี่ยนไหมนอกจากที่เราทิ้งไว้ว่ามันจะเป็นมันทำใหม่เลยเรามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นไหม
เออมีมีแค่ทำเพิ่มแล้วกันครับผมเราตอนแรกเรามีแค่ฮุกอย่างที่บอก
อ่า
คือท่อนฮุกกับเอ่อดนตรีเนี่ยพี่เต้ยเขาทำไว้ดีแล้วเขาเป็นเจ้าของเพลงซูลูปากาตาปะเฮ
อ่า
เออ
ครับผมคือพี่เขาทำไว้ดีมากแล้วเราก็ไม่ไม่เปลี่ยนพี่เขาแล้วกัน เราแค่มาทำใน part แรปให้มันมีความเป็นตัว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 เองมากยิ่งขึ้น
อ่า
ใส่ท่อนแรปเพิ่มไปด้วยครับผม
ยากไหมท่อนแรปสำหรับกับคณา
ก็ยากก็ยากครับมันยากตรงวิธีการหายใจนั่นแหละครับนิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็ต้องซ้อมร้องบ่อยๆ
อ่าฮะ
พอร้องบ่อยๆ ไปมันก็เข้าปาก
เออสักสักนิดได้ไหมคะ
เอง
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ตอน นี้
So baby you the one แต่เงาพระจันทร์และท้องนภาในตอนที่คุยกับเธอ just like I'm talking to the star feel feel นี้ ไปฟังกันต่อได้นะครับผมที่
อ่า
gulfkanawut ช่อง YouTube นะครับผม WITH YOU
เอ อ
เออ
อ่าใช่
เออ TikTok นะ
เราต้องทำให้เหมือนใน TikTok ด้วย
เออเออ
ต้องไงต้องก้มหน้าเอาปึ๊บขึ้นมาแต่ตอนนั้นก็ไปก๊อปไปก๊อปคอนเทนต์พี่จูมาผมพี่จูเนียร์เห็นพี่เขาทำแล้วเออเท่ดีก็เลยลองลองทำดูบ้าง
เออ
เออเคยคิดไหมว่าแบบพอลงไปปุ๊บมันจะเป็นล้านวิวขนาดนั้น
อ๋อตอนแรกผมคิดว่าทุกคนลืม account ผมแล้วด้วยครับ
เออ TikTok
ใช่เพราะว่าผมผมไม่ได้เข้าแอค account TikTok มาประมาณแบบสามปีสองถึงสามปีได้ครับผม
สามปีคือไม่ได้ไปอัปเดตอะไรเลย
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นพวกที่ลงพวกเบื้องหลังเพลงอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นทีมงาน
เออแอดมินแอดมิน
อ่า
จัดการให้ครับผมก็มีไอคอนเทนต์ WITH YOU นี่แหละที่กลับมาเข้า ไอ จี แล้วแบบถ่ายเอง
ไม่
เออ
ก่อนที่คุณจะถามว่ากลัวแฟนๆลืม account แฟนๆถามว่าคุณลืม account หรือเปล่า
<laughs> ดีที่ว่าผมไม่ได้ log out ไงครับ มันก็มันก็ยังค้างอยู่อย่างนั้นใช่ใช่ใช่
ถ้ายังค้างอยู่ก็เลยเข้าได้
แต่แต่รู้ใช่ไหมคะว่าตัวเองมี
ครับผม
TikTok สามปีที่ผ่านมาโอเค
อ่ะรู้รู้รู้ รู้ครับรู้รู้รู้
เอาไม่ใช่เห็นพี่กลัฟหายไปนานไง
รู้รู้ครับรู้
เออซึ่งพอ feedback ดีอย่างนี้แบบแฟนๆก็เรียกเราว่า เอ้ยคลิปต่อไปมันต้องมีแล้วน
ให้ทำต่อทำต่อ ทำต่อทำ
<laughs> รอไปก่อนครับ
ะ
มา
เฮ้ยสามปีเหรอ
จะจะจะรออีกกี่ปี
ไม่ก็ถ้าเกิดมีจังหวะได้ทำหรืออะไรเงี้ย ก็จะลงให้ทุกคนเห็นแหละแต่คือเราก็พยายามแล้ว
เออ
ในการทำในการอะไรอย่างงี้ก็เอ่อลงเท่าที่มีก่อนแล้วกัน
ไม่เพราะว่ามันห่างกันอ่ะ จากความที่แล้วที่เราลงเองอ่ะมันสาม
นั่นมันก็อาจจะไม่ได้ห่างนานขนาดนั้นนะครับผม ถ้าเกิดมันมีโอกาสก็อย่างที่บอกก็คงได้กลับมา เจอกันใน TikTok อีก
อย่างงานเพลงเนี่ยต่อไป กับแผนไว้ยังไง
เอ่อก็เดี๋ยวหลังจากเพลงนี้ก็อาจจะมีปล่อยอีกเพลงต่อ ไม่ไม่แน่ใจว่าเร็วๆนี้ไหมแต่ว่าก็เริ่มเริ่มทำเพลงต่อไปแล้ว
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบมีคนไป collab คนอื่นแล้วเป็นเพลงเดี่ยวของกลัฟเลย
อืมยังไม่แน่ใจครับผมยังไม่แน่ใจแต่ว่าก็เริ่มทำ demo แล้วครับผม
มีมีตั้งแผนไว้ในใจว่าแนวเพลงจะมาเป็นแนวไหนยังไงครับอ่า
อ่าเพลงเศร้าครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เพลงเศร้าเศร้าเพราะหัก
อ่าก็เศร้าเศร้ามากอันนี้เศร้ามากแล้วกัน เดี๋ยวรอดูรอติดตามไม่อยากพูดเยอะ
แฟนคลับแฟนคลับฟังไปน้ำตาไหลไปไหมฮะต้องมีกระดาษ
อาจจะอาจจะแล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วกัน ถ้าคนอินมากๆก็อาจจะ
อ่า
อ่ะถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่าเสริมนิดนึง ตอนนี้เราทำอาหารบนเวทีเนาะ
ครับ
ว่าที่มีเมนูของโออิชิมาทำอาหารเอ่อมาทำอ่าเครื่องดื่มใหม่ให้ให้ให้ฟัง
อ่าใช่ครับผมก็ชื่อเครื่องดื่มว่า Honey Green Tea Matcha ใช่ไหมครับผมก็จะเป็นเอ่อส่วนผสมก็จะมีเป็นเอ่อโออิชิ Green Tea Honey Lemon นะครับผมผสมกับชาที่เราเป็นคนคลุกเองคั่วเองนะครับผมผสมแล้วก็เทรวมกันครับผมแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเอ่อเลมอนครับผมแค่นี้ง่ายๆครับผมสามารถไปลองทำกันได้เลยครับ
ถ้างั้นก็ฝากโออิชิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนหน่อย
ครับผมก็ขอฝากโออิชิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสกับโออิชินะครับผม
โอเคคร
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ับ
ครับพี่กราฟ